แหม
อาจารย์เรา
วันนี้ชวนดื่มน้ำส้มคั้นเลยนะครับบ่ายนี้
<laughs> น้ำส้มคั้นมีเนื้อปนด้วยฮะ
โอ้โห
อืม
ก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับหลังจากคำวินิจฉัยโทษหลังจากกกต.ใช่ไหมครับมี
ครับ
ค่ะ
มติใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีคนก็มาถามผมอ่ะบอกอาจารย์ เป็นยังไงบ้างเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงผมบอก
อืม
ก็ก่อนที่น้องโทรมาโทรศัพท์มาหาผมทุก3 นาทีอะเอฟเฟกต์ขนาดไหนอะ
โอ้โห
โอ้โหกระจุยกระจายเรียกได้ว่าไม่ต้องพูดนะครับว่าความรู้สึกที่ FC ของสีส้มเขามีต่อองค์กรอิสระเนี่ยจะมากมายประมาณไหนเอาว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยสายไม่ว่างทุก3 นาที
อาจารย์ค่ะทีนี้หลังจากที่ได้มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วกกตเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญและ
ครับผม ครับ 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 ฮะ ครับ
โอกาสที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการตัดสินในอนาคตมันยังจะพอมีไหมคะอาจารย์
ฮะ ไม่มีฮะเตรียมผมบอกด้อมส้มเลยนะครับวันนี้นะครับอย่างแรกที่ควรจะทำก็คือว่าช่วยคิดชื่อพรรคใหม่รอเลย นะ
เอ๊ะ
โอ้
ครับอันนี้ชัดเจน
อาจารย์ค่ะ แต่เหมือนได้ยินมาว่าเขามีแล้วนะคะเหมือนว่ามีเดินเริ่มดำเนินการแล้วนะคะ
ฮะ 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 ก็แล้วแต่ฮะจะเป็นก้าวไกลสุดขอบฟ้านะครับหรือสุดขอบฟ้าเราก็จะไปถึงอะไรแบบนี้ก็ตั้งกันไปเถอะ
เออ
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่า1ยุบแน่นอนนะครับ
เออ
อืม
เกิน 50,000 ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็ 2นะครับคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์กรรมการบริหารเนี่ยก็ตัดสิทธิ์แน่นอนเกิน
ครับ
50,000 ล้านเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน
ครับครับ
นะครับเพราะนั้นแล้วนะครับFC โอปป้าพิธานะครับหรือใครชื่นชอบแบบสไตล์ขงเบ้งอย่างคุณชัยธวัฒน์ก็เตรียมผ้าเช็ดหน้าได้เลย นะครับ
อืม
อืม
ซับน้ำตา
อาจารย์ครับเรื่องของกรรมการบริหารพรรคแต่ละสำนักที่วิเคราะห์เนี่ยเอ๊ะเหมือนตัวเลขจะไม่ค่อยตรงกันบางสำนักว่า26บางสำนักว่า10
ครับ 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 ครับผม
11เนี่ยมัน
ฮะไม่ถึง 26ครับไม่ถึง 26 นะครับ 11ฮะเพราะว่าเราต้องดูตามการจดทะเบียนตามกฎหมาย
ไม่ถึงใช่ไหมฮะ อืม ครับ
นะครับจริงๆเอกสารพวกนี้ไปโหลดดูใน Google ก็ได้ครับก็ไม่ใช่เอกสารปิดบังอะไรนะครับผมเองก็ไม่ได้มีถูกฮะคือผมก็ไม่ได้ไปหาจากไหนนะเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยผมเนี่ยเป็นอินเดียนาโจนไปเปิดหีบสมบัติหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับก็ผมก็สืบค้นนี่แหละแล้วถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ใช้วิธีการสอบถามผู้รู้
อืม เราก็จะเห็นชื่อเลยนะ ครับ ฮะ
นะครับแต่คราวนี้พอสอบถามผู้รู้แล้ว บังเอิญผู้รู้เขาเล่าอีกหลายเรื่องไงผมเลยรู้เยอะกว่าคนอื่น
อื
อืม
ม
นะครับเพราะนั้นเอาแบบชัดๆก่อนนะครับประเด็นที่1เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ไม่มีทางอื่นแล้วฮะก็คือยุบแน่นอน
อืม
ค่ะ
นะครับอย่างมากที่สุดนะครับก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านก็มีบทบังคับตามมาตรา 92 พูดจริงนะ
อ่า
คือมาตรา 92 เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะในวรรค 2เขียนว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนแล้ว
ครับ
อืม
นะครับพูดตรงๆก็คือว่าอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตีความว่ารอบแรกอะนะครับทีแรกเรื่องล้มล้างอะนะจะถือว่าไต่สวนแล้วหรือยัง
ฮะ อืม
นะครับถ้าศาลท่านบอกว่าเฮ้ยนั่นฉันไต่สวนเสร็จแล้วอันนี้ก็เร็ว
อืม ครับ
เร็วแบบโอ้โห กกต.ยื่นเมื่อไหร่ก็นัดวันได้เลย
ไม่ต้องรอ180 วันเลยนะ
นะครับ แต่ถ้าศาลท่านเห็นว่ากระบวนการพิจารณานะครับมันมีระเบียบของศาลใช่ไหมครับต้องมีการโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่สมควรจะฟังความเพิ่มเติมอะไรก็สุดแท้แต่ก็อันนี้ก็ยืดเวลาไปอีกหน่อย
อืม ครับ
อืม
นะครับก็อาจจะสัก
อืม
2-3 เดือนประมาณนั้นแต่ไม่ว่าจะยืดไปกี่เดือนแล้วครับมันก็จะต้องนำไปสู่การยุบพรรคแน่นอน
อืม
นะครับเพราะนั้น
ทีนี้เรา ค่ะ
ด้อมส้มผมแนะนำนะครับว่าไปอ่านมาตรา 92 ให้ดีเลยนะครับคือที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าจะไปเป็นแบบปูล้างผลาญอะไรนะครับแต่ก็ต้องคือเราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครเนี่ยก็ต้องดูเงื่อนไขที่มันเป็นตัวอักษรด้วย
ค่ะ
นะครับคือศาลเองเนี่ยนะครับก็ทำอย่างอื่นไม่ได้
อืม ครับ
อืม
นะครับในเมื่อกกต.ส่งคำร้องมาแบบนี้ศาลจะวินิจฉัยเป็นอื่นก็ไม่ได้เพราะหลักฐานที่กกต.แนบมาก็คือคำวินิจฉัยของ
คำวินิจฉัยของศาลอืม
อืมค่ะ
เพราะนั้นศาลเนี่ยตัดสินเป็นอื่นไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่ากระบวนการที่ในวรรคสองเขียนว่าไต่สวนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ศาลท่านจะให้โอกาสอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าหรือท่านจะบอกว่าที่ผ่านมาก็ให้โอกาสมาเยอะแล้วนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยละเอียดนะฮะแล้วที่สำคัญตุลาการแต่ละท่านเนี่ยก็ทำคำวินิจฉัยส่วนตัวด้วย
อืม
แล้วก็ประกาศลงราชกิจจาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเพราะนั้นศาลท่านอาจจะเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องไต่สวนเพิ่มก็โป้งเดียวจอดเลยนะครับ
ครับ
อืม
อืมทีนี้
ครับ
อาจารย์ขอมองข้ามช็อตต่อไปนิดนึงในเมื่ออาจารย์50,000
ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้บอกมาแล้วเนี่ย
ครับผม
ถ้าฟังจากทางคุณไอติมพริษฐ์เมื่อวานบอกว่าเอาล่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งไปพูดถึงผลลัพธ์มากมายแต่ทีนี้มันก็อยากที่จะสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองในอนาคตว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็ไม่ว่าจะมีพรรคใหม่พรรคอะไรคงเตรียมรับมือไว้แล้วและในอนาคต
ฮะ ฮะ ครับ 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 ครับ
ก็จะเหมือนกับใช้มีพาหนะในการที่จะขับเคลื่อนให้อุดมการณ์ของพรรคมันเดินหน้าต่อไปอย่างเงี้ยสมมุติว่าอุดมการณ์ในเรื่องนี้มันก็ยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมๆกับพรรคใหม่หรือพรรคไหนก็ว่าไปเนี่ยนะฮะ
ครับผม ฮะ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วมันก็ไม่มันก็จะวนลูปอะไรกันอยู่แบบนี้ไปตลอดแหละ
ไม่หรอกครับเพราะว่าที่ผมเคยบอกไงฮะว่าเดี๋ยวกลางเดือนพฤษภาเนี่ยคุณบอลกับคุณอุ้มก็รู้นะครับ
ฮะ ครับ
เมื่อวานพอคำร้องกกต.ออกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะครับ พลังของพวกสีส้มเนี่ยจะสำแดงผ่านการเลือกสวนี่แหละ
อื
อืม
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะสวเนี่ยคือองค์กรซึ่งไปจัดระเบียบองค์กรอิสระ
มอืม ครับ
นะครับคือคนเนี่ยนะครับเวลาไปบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวตั้งพรรคใหม่ก็โดนยุบอีกเอาไปตัดสวได้ยังไง
อื
นะครับแล้วยิ่งกกต.ออกมาแบบนี้นะครับแล้วที่ผมฟันธงว่ายุบแน่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเกิดไม่ต้องเดี๋ยวละนะครับใครที่เป็นด้อมส้มครับผมแนะนำวันนี้นะครับ
ม
ท่านมีหน้าที่กำเงิน 2,500 บาทแห่กันไปสมัครสว นะครับ แล้วก็เอาสวสีส้มเข้ามายึดสภาสูงจากนั้นท่านก็จะไปจัดระเบียบองค์กรอิสระท่านก็ทำของท่านไป
ครับ
นะครับมันจะได้ตัดวงจรที่ยุบพรรคท่านไงอย่างนี้ตรงไปมาพอไหม
เอาแหม อาจารย์เขาอุตส่าห์ให้การเลือกสรรสวในรอบนี้เขาเลือกกันเองเพื่อที่จะเกิดความหลากหลายนะอาจารย์
นะครับ ครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไงครับก็ด้อมส้มก็อ่านกติกาใช่ไหมครับกติกาใครอายุ40นะครับแล้วคุณก็อย่าไปเป็นสมาชิกพรรค
ครับ อ่า อ่าฮะ
ใช่ไหมครับพูดจริงนะคนกาก้าวไกลมีอยู่14ล้านคนเป็นสมาชิกตามกฎหมายนะมันแสนเดียวเอง
ครับ ครับ อืม
อืม
นะครับนั่นก็แปลว่ายังมีคนอีก10เกิน13ล้านนะครับเขาไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
อืม ครับ ฮะ
พวกนี้ใครอายุ40นะครับที่ไม่อยากจะเจอวงจรแบบที่คุณไอติมว่าเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยอย่าไม่ต้องไปพ่นทาง Facebook เว่นเวอร์ปฏิบัติการจริงครับ
อื
อืม
นะครับไปลงสมัครสวถ้าไม่รู้จะทำยังไงวันที่20ไปเจอผมที่สโมสรทหารบกผมจะบอกให้
ม อ่า
ทำ ทำอะไรคะอาจารย์
นะครับ อ้าวกฎกติกามันมีใช่ไหมครับวิธีการเลือกทำยังไงคุณสมบัติเป็นยังไงผมจะบอกให้
ครับ ใช่
อืมค่ะ
ใช่
แล้วทันทีที่พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสวที่กกต.เขาจะออกกันอยู่แล้วออกมาปุ๊บก็เดินเท้าตบเท้าไปสมัคร
อืม
นะครับ
อืม
อืม
ก็ให้มันรู้ไปว่าแหมพลังสีส้มนี่นะครับมันจะยึดวุฒิสภาไม่ได้มันโอ้โหมันของยิ่งง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย
อืม
อาจารย์และอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ได้ยินเหมือนกันเขาก็แห่กันไปสมัครสวของฝั่งเขา
ครับ ก็แห่กันไป ก็ดีไงฮะก็ต่างคนต่างแห่ไอการบล็อกโหวตอะไรทั้งหลายทั้งปวงซึ่งคิดวางแผนกันสไตล์บ้านใหญ่มันก็จะไม่มีไงคุณบอลคุณปุ้ม
อ่าครับครับ
อืมอืม
นะครับเพราะนั้นนี่มันเป็นผลดีกับพวกเราทุกคน
อืม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าพวกเรานะครับนอนหลับนะครับไม่ยอมไปสมัครสวแล้วเราก็ปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราไปด่า
อืม
อืม
มันก็เหมือนกับเราประเภทขอโทษนะครับมือไม่พายแต่เอาตรีนลาน้ำ
อ
นะคืรับเพราะนั้น
ค่ะ
ม
ในเมื่อมันเป็นโอกาสแล้วต้องแสดงพลังสีส้ม
ค่ะ อ่ะ
นะครับอันนี้ผมท้าทายเลยพวกสีส้มทั้งหลายบอกไม่ต้องไปเว่นเวอร์วันนี้ไปลงสวหมันไส้องค์กรอิสระนักไปจัดระเบียบซะนะครับ
นั่นคือคนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะคะทีนี้ตัวของพรรคก้าวไกลเองล่ะคะอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะว่าระหว่างนี้ค่ะเขาควรจะทำอะไรบ้าง
ครับ ฮะ ครับผม ฮะ ไม่ต้องทำอะไรหรอกฮะ นะครับก็เตรียมพรรคใหม่ก็เตรียมนะครับเอาผมพูดต่อเลยนะหลายท่านมาถามผมอ่ะเมื่อวานนี้ฮะคุณบอลคุณอุ้มอาจารย์เดี๋ยวผึ้งก็แตกรังผมบอกมันจะแตกยังไง หนึ่งนะครับแตกก็สอบตกทุกคน
อืม
อืม
นะครับรอบที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็เห็นงูเห่างูจงอางเลื้อยออกจากพรรคก้าวไกลสอบตกทุกคน
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
สองนะครับวันนี้ผมเอาความเป็นจริงทางการเมืองพูดที่นี่ที่แรกเลยวันนี้รัฐบาลมี314เสียงแล้ว
ครับ
นะครับสสจะออกจากก้าวไกลไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยนะครับมันไม่มีราคาค่างวด
อื
นะครับพูดตรงๆมันไม่มีพรรคไหนเขาตั้งค่าหัว
ม ครับ
นะครับเอาดูง่ายๆเลยเนี่ยไทยสร้างไทยเนี่ยมี3คนน่ะตอนอภิปรายอะไรนะงบประมาณเนี่ยนะครับทำเบี้ยวอยู่3คนนะครับนึกว่าจะมีราคาค่าหัวผมถึงบอกไอ้น้องเอ้ยกลับตัวกลับใจเถอะ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดของมันไม่มีราคา
อืม
นะครับแล้วตัวเองก็รู้ว่าถ้าย้ายพรรคก็สอบตกนะครับเพราะนั้นปรากฏการณ์ผึ้งแตกรังเนี่ยมันไม่มี
อืม
นะครับเพราะคนที่เขาจะรับผึ้งเข้าไปสังกัดมาเนี่ยเสียงเขาล้นอยู่แล้ว314เสียงไม่มีความจำเป็น
ครับ
นะครับส่วนพวกที่จะไปก็เห็นรุ่นพี่ที่ทำมาแล้วนะครับจนถึงวันนี้ยังสลบไม่ฟื้นเลย
ฮะ อืม
นะครับเพราะนั้นเรื่องแตกแถวไม่มีครับผม
อืม
อืม
อาจารย์อย่างนี้
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองการจัดทัพจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนในเรื่องนี้ก้าวไกลก็
ครับ
ดูเหมือนจะวางหมาก
ฮะ
ตัวเล่นเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะจัดชุดกรรมการบริหารพรรคมาแล้วด้วยหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับผม ใช่ครับผมถึงบอกว่า
อืม
บุคลากรแถว3เนี่ยนะครับเอาผมเอ่ยชื่อสัก2ท่านก็ได้
ค่ะ
นะครับก็เป็นตัวอย่างนะฮะ
ฮะ ครับ
ที่ผมเคยบอกไงเอาอย่างถ้าใครชอบสไตล์ขงเบ้งอย่างคุณชัยธวัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คุณชัยธวัฒน์ถูกตัดสิทธิ์ก็มีคนมีบุคลิกภาพอย่างอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดพูดตรงๆก็ถ้าภาษาเขาเรียก
อืม
ภาษาทางการผลิตเขาบอกเป็นวัตถุดิบที่เข้ามาทดแทนกันได้
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งใครชอบสไตล์โอปป้าเกาหลีแบบคุณพิธาก็มีอาจารย์วีรยุทธ์ กาญจนะชูศักดิ์นะครับก็เข้ามาแทนได้
อืม ครับ
แล้วนอกจากสองท่านนี้ก็มีอีกหลายท่าน
อืม
นะครับขณะที่ขุนพลต่างๆที่เกิดที่อะไรครับแจ้งเกิดจากการอภิปรายนะครับ งบประมาณที่ผ่านมาก็ยังอยู่กันครบนี่ครับ
ครับ
คุณหมอนิวกัญญาพัฒน์นะครับที่เฉาะเรื่องนโยบาย30
อ่า
บาทพัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณอะไรคุณสสด้านสิ่งแวดล้อมคุณพูนศักดิ์จำปีก็ยังอยู่
อืม
นะครับหรือสสที่พูดเรื่องไฟป่าเรื่องงบกลาโหมตำรวจยังอยู่กันครบครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยอะไรเขาหรอกนะครับก็เอาแต่ว่า
อืม
FC ก็ไปหาชื่อ เท่ๆก็แล้วกันจะชื่อพรรคไหนก็สุดแท้แต่ใจจะไขว่คว้านะครับ
ครับครับเพราะว่า ถ้าเราถามทาง FC เนี่ยเขาก็ว่าบางทีเอ๊ะเขาจะรู้สึกว่าดูไม่เหมือนเป็นดาวเด่นเหมือนกับในยุคก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่มาหรือเปล่า
ครับ ฮะ ครับ ฮะ ครับผมไม่หรอกครับของแบบนี้นะครับ
อืม
พรสวรรค์น่ะมันสู้พรแสวงไม่ได้หรอก
อื
นะครับ
ม
ถ้ายอดฝีมือนะครับมันมาจากการฝึกฝนทั้งนั้น
ฮะ ครับ
นะครับเพราะนั้นพวกแถว3แถว4ของพรรคก้าวไกลพวก FC ทั้งหลายทั้งปวงก็ผมว่าคงไม่ต้องห่วงมั้ง
ครับ
นะครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงกว่าก็คือว่าฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยจะระดมคนมาสมัครสวทันหรือเปล่า นะครับคือที่พูดนี่ไม่ใช่อะไรนะคือผมก็มีคนบอกให้อาจารย์แล้วอีกข้างนึงอาจารย์ไปพูดอย่างนี้แล้วเขาจะไม่ระดมคนมาสมัครสวเหรอผมบอกอ้าวยิ่งดีดิผมอยากให้ระดมอยู่แล้วมาเลย
ฮะ อ่าฮะเออดี
นะครับสมัครเป็นล้านคนได้ยิ่งดีมันจะได้บล็อกโหวตไม่ได้
ครับ อ่า
อืมอืม
ครับ
ใช่
เพราะนั้นนี่มันเป็นเรื่องดีของระบบการเมือง
ค่ะ
ครับ
ครับแต่เพียงแต่บอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ที่มันเป็น passion นะครับว่าเฮ้ยมีความเป็นดราม่าว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องออกมาแสดงบทบาทตรงนี้ออกมาต่อสู้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวกสีส้มเนี่ยเขามากกว่า เพราะอะไรฮะเพราะเขากำลังจะโดนยุบพรรค
อืม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะนั้นเขาก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยถ้าเขาจะตัดวงจรอุบาทตรงนี้เขาก็ต้องไปเป็นสว
อืมฮะ
อืม
อืม
ถามว่าถ้าคุณไม่เป็นสวแล้วคุณจะไปจัดระเบียบองค์กรอิสระได้ยังไงสสไปจัดระเบียบตรงนี้ไม่ได้เพราะไม่ใช่หน้าที่และอำนาจ
ครับ อื
นะครับ
ม
อืม
ผมถึงบอกไงเมื่อวานทันทีที่กกต.มีมตินะผมบอกเลยงานนี้นะครับสวสีส้มมาแน่
ครับ
นะครับถ้าใครอยากจะทดสอบความเชื่อนี้นะครับก็ไปเจอผมวันที่20ที่สโมสรทหารบก9 โมงนะครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะทีนี้ในการเคลื่อนไหวเองเนี่ยจริงๆคุณธนาธรเองก็ออกมาบอกเหมือนกันเนาะว่า
ครับ ครับ ครับ
ใน move นี้เนี่ยไม่ได้มีความกังวลอะไรใดๆเลยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดให้มองในการส่งไม้ต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะคะอาจารย์มีความคิดเห็นว่าก้าวไกลตอนนี้เขาควรที่จะส่งไม้ต่อให้กับเจนต่อไปของเขายังไงที่มันยังมีความมี
ครับ ครับผม ครับ
วิสัยทัศน์แบบเดียวกันอยู่อะค่ะ
ผมคิดว่าเขาคงไม่ต้องไปวางอะไรหรอกครับเพราะว่าเขาก็จัดเขาเรียกว่าปักธงทางความคิดกันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าลองหาเวลาไปดูเว็บไซต์เขาก็ได้เนาะ นะครับคือคนที่ไม่ชอบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจ แต่เราไปดูก็ได้ว่าเฮ้ยวิธีการในการปักธงความคิดให้เขาคิดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะเขาทำกันยังไง ก็ลองเข้าไปดูเว็บไซต์เขาก็ได้เขามี
อืม
Common School มีอะไรสารพัด
อืม
คำถามคือเฮ้ยแล้วพรรคอื่นมันทำอย่างนี้หรือเปล่าวะมันไม่ทำไง นะครับเมื่อไม่ทำแล้วจะไปว่าอะไรเขาอ่ะใช่ไหมครับคือผมก็ตรงไปตรงมานะผมทราบมาว่าเดือนหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยกำลังจะเปิดเพื่อไทยอะคาเดมี่อันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ให้พรรคเพื่อไทยฟรีๆเลย
อืมฮะ
นะครับ
<laughs> ครับ
ซึ่งก็เป็นการปรับตัวของเพื่อไทยซึ่งก็เป็นเรื่องดี
ครับ
ค่ะ
คำถามคือเฮ้ยแล้วภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติขอโทษนะจะงอมืองอเท้าก็เรื่องของคุณ
อืม
นะครับเพราะของแบบนี้ครับใครทำใครได้ครับ
ครับ
นะฮะอย่าลืมนะครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยเขาจัดเงินอุดหนุนให้
อาจารย์ อืม
นะครับคุณเลือกที่จะทำแบบนี้หรือคุณเลือกที่จะเอาไปทำเอาเงินไปละลายน้ำก็สุดแท้แต่
อืม
ละพรรคเลือกได้นะครับใครทำใครได้ครับของแบบนี้นะครับ
ครับ ฮะอาจารย์มีอีก
ครับ
น่าจะเป็นสองเรื่องหรือเปล่าที่
ครับผม
จะส่งผลไปถึงก้าวไกลไม่แน่ใจว่าอาจารย์ได้ยินมีคนกระซิบกระซิบไหมว่าสสในพื้นที่ที่ไปกวาดกวาดกันมาเนี่ยบาง
ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับ
พื้นที่เริ่มหายหายเงียบๆกันไปไม่รู้ไปหายไปไหนนะฮะมีคนเขากระซิบมาอาจารย์มันจะเป็นผลในอนาคตให้กับเขาไหมฮะเนี่ย
ครับผม ฮะไม่มีหรอกครับ ฮะ ไม่มีหรอกครับใครไม่ทำงานสมัยหน้าก็ไม่เป็นก็ไม่ได้ส่งก็ไม่ถูกส่งเป็นตัวแทนพรรคมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมครับคือเราต้องเข้าใจระบบเขานะผมถึงได้บอกผมเนี่ยไม่ใช่สมาชิกพรรคเขาหรอก
ฮะ ครับ ฮะ
แต่ผมอยากจะเรียนรู้เนี่ยผมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาพอดูเว็บไซต์เขาเราก็จะเห็นว่าอ๋อเฮ้ยเวลาเขาจัดตั้งทางความคิดกันเนี่ยเขาจัดตั้งยังไงกระบวนการการทำงานในพรรคเขาทำยังไงใช่ไหมครับ กระทั่งกระบวนการการคัดเลือกผู้สมัครระดับเขตเนี่ยนะครับถ้าเกิดผู้สมัครที่
ครับ
เลือกตั้งในครั้งนี้ได้มาเป็นสสปรากฏไม่มีผลงานนะครับหรืออยู่เงียบๆอะไรก็แล้วแต่สมัยหน้ามันก็มีคนอื่น นะครับทั้งสาขาพรรคเขาก็คัดคนอื่นมาสมัครแทนเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ครับเรื่องนี้ก็
อืม
อืม
แข่งขันกันเป็นเรื่องปกติ
ครับแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ถ้าเห็นแบบนี้เขา
นะครับ ครับ ฮะ
ต่อให้เป็นคนใหม่มาเขายังจะเลือกเหรออาจารย์
ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นปรากฏการณ์แล้วนี่ครับว่า151เสียงเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยโชคช่วย
อืม
นะครับแล้วถามว่าถ้าเกิด หน้าตาเป็นสิ่งสำคัญแล้วเราจะไปตื่นเต้นอะไรกับสสหน้าใหม่ที่อภิปรายงบประมาณ67ล่ะครับ
อืม
ถูกไหมฮะบางคนเนี่ยอย่างคุณพึ่งเนี่ยสสพนิดาสมุทรปราการเนี่ยนะครับเป็นแอร์โฮสเตสแต่ใครเถียงไหมว่าอภิปรายเรื่องตำรวจไม่ดี
ฮะ อืม
อืม
ใช่ไหมครับหรือหมอนิวกัญญาพัฒน์เนี่ยนะครับนี่คุณหมอของแท้เลยมีใครสงสัยก่อนหน้านี้ไม่มีคนรู้จักแต่อภิปรายเรื่อง30
อืม
บาทเนี่ยเป็นไงครับคุณหมอชลน่านเลือดซิบอ่ะ
อืม
นะฮะหรือแม้กระทั่งคุณพูนศักดิ์จำปีนี่วิศวกรสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครรู้จักแต่อภิปรายปุ๊บคนเข้าใจเลยว่าเฮ้ยวันนี้ประเทศไทยกลายเป็นสวรรค์ของขยะจากจีนกลุ่มจีนสีเทาเอาขยะอุตสาหกรรมมาทิ้งเกลื่อนประเทศไปหมด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีปัญหาหรอกครับว่าพวกนี้จะชื่ออะไร
ครับ
นะครับแต่ว่า
ฮะ
FC ของเขาเนี่ยเขาเชื่อมั่นเรื่องการทำงาน
อืม
ครับเพราะเขาเชื่อว่ากระบวนการในพรรคเขาเนี่ยมันปักธงทางความคิดมาเป็นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะชื่ออะไรเนี่ยช่างขอโทษนะ
ครับ
ช่างมันเถอะ
อืม
นะครับแต่เสื้อตัวนี้การันตีได้ว่าทำงานแบบนี้นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อครหาอาจารย์
ครับ
ก็เป็นการตั้งคำถามมาว่าเอ้ยเขาชกกันไม่ค่อยเต็มหมัดอยู่หรือเปล่าโดยเฉพาะก้าวไกลกับเพื่อไทย
อ๋อไม่มีครับอ้าวผมย้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ
เอาให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งตอนดีลที่ฮ่องกงเนี่ย
นะ อ่า
หนึ่งธนาธรเขาไม่ได้เต็มใจไป นะครับ
อืม
อ้าว
แม่ขอร้องครับนะครับคุณแดงเยาวภาโทรมาขอกับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็เลยขอร้องให้ไป
อ๋อ
ครับ
สองนะครับการไปพบกับนายใหญ่ทักษิณธนาธรปฏิเสธทุกข้อครับจบครับ
อ
อื
นะ
ืม
ม
เพราะนั้นงานนี้นะครับไม่มีออมมือแล้วผมบอกนะ151ที่เปิดโดยที่ไม่ยกมือในสภาเนี่ยนะครับอันนี้เหนือชั้นนะครับ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะนี่นะครับเขากำลังให้คนไทยทั้งประเทศน่ะเป็นคนไม่ยกมือแทนสส
อืม
เพราะก้าวไกลที่อยู่ในสภาเนี่ยเสียงน้อยกว่าฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมครับต่อให้ยกมือเนี่ยยังไงก็แพ้
ครับ
นะครับแต่เราอย่าลืมนะครับการอภิปรายเนี่ยมันผ่านการถ่ายทอดสด
ครับ
รัฐมนตรีตอบไม่เคลียร์เนี่ยนะครับแรงกดดันทางสังคมเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาตัดสินเองใช่ไหมฮะแล้วถ้ารัฐบาลนะครับไม่อนาทรร้อนใจคนFC เหล่านี้เนี่ยก็จะไปสำแดงเดชผ่านการเลือกตั้งผ่านการเลือกสวที่จะมาถึง นะครับ
อืมฮะ
เพราะนั้นนี่แหละคือเกมที่เหนือชั้นของเขานะครับผมถึงบอกไงว่าพรรคอื่นมัวแต่คิดจะไปจัดตั้งบ้านใหญ่มาล็อกสเปคสวน่ะเอ้ยไปดูวิธีการทำงานของเขาบ้าง
อื
นะครับคือแน่นอนว่าจะชอบไม่ชอบเขานี่อีกเรื่องหนึ่งนะแต่เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยวิธีการทำงานของเขาเนี่ยถ้าเราจะสู้กับเขาเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเขาทำงานยังไง
ม ครับ อืมซุนบูนะอาจารย์เนาะ
นะครับแล้ว ถูกฮะถ้าวิธีการทำงานของเขาเนี่ย มันไม่ work เนี่ยถามว่า151เสียงมันมายังไงอ่ะใช้ตังค์น้อยกว่าทุกพรรคเลย
อื
อืม
นะครับพรรคอื่นนี่ไม่อยากพูดนะฮะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยกระสุนหมดกันไปเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าพวกก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ใช้ตังค์มานะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยสู้ได้ทุกสมรภูมิ
ม
พวกนี้ถึงไม่ต้องกลัวใครไงฮะ
อืมอืมแม้กระทั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เขาก็บอกว่า
นะครับ ครับ
ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชนะทางสื่ออย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ ฮะ ก็อันนั้นพรรคอื่นก็ใช้ได้นี่ครับถูกไหมฮะเพราะแพลตฟอร์มที่ใช้เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มเสรีนะใช่ไหมครับ
อืม อืมฮะ ครับ
โซเชียลมีเดียต่างๆเขาไม่ได้ให้เฉพาะคุณบอลคุณอุ้มกับผมใช้3คนที่ไหน
อืมฮะ
ใช่ไหมฮะทุกคนก็มีสิทธิ์ใช้ใช่ไหมครับก็พรรคอื่นก็เรียนรู้จะใช้สิครับผมก็อยากเห็นพรรคอื่นใช้โซเชียลมีเดียสู้กับก้าวไกลดีๆนะเพราะว่าอะไรครับเพราะยิ่งต่อสู้กันดีเนี่ยประชาชนอย่างเรา3 คนเนี่ยก็ได้ประโยชน์เพราะตัวเลือกเราเพิ่มขึ้น
อ่า ได้ประโยชน์ ใช่ ฮะฮะ
อืม
ครับ
โอเค
เพราะนั้นผมขอเรียนย้ำนะครับว่าจะชอบไม่ชอบเนี่ยนะครับจะแช่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าเราจะรบกับเขาเนี่ยแล้วอยากจะชนะเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องรู้เขาว่าเขาทำงานยังไง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับควรจะอวยไม่อวยก็เราไม่อวยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ฮะ ครับไอ้ฮะขอบคุณมากเลยฮะอาจารย์วันนี้ครับ
ครับผมครับขอบคุณ
คร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ
ครับคุณอุ้มครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ